ภาพแห่งความปลื้มใจในอดีตได้หวนคืนมาอีกครั้ง เพื่อการสถาปนามหาธรรมกายเจดีย์ให้สำเร็จ ดินทรายที่ได้นำมาจากถิ่นของตนได้มารวมเป็นเนื้อเดียวกัน กลั่นให้ใสสว่างดังทรายแก้วณกลางใจ น้อมถวายแด่พระบรมศาสดาในอายตนะนิพพานที่มีจำนวนมากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ ดินแต่ละก้อน ทรายแต่ละเม็ด จะกลายเป็นสื่อแห่งบุญที่จะตอกย้ำเตือนใจว่า เราจะเป็นผู้นำบุญ เป็นตัวแทนของพระรัตนตรัย เชิญชวนคนทั้งหลายให้มีส่วนร่วมสร้างมหาเจดีย์อันสูงค่านี้ วันนี้จึงนับเป็นวันประวัติศาสตร์ที่ชีวิตของเราทั้งชีวิตจะมีโอกาสได้เห็นเพียงครั้งเดียว ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ จะไม่มีวันพบกับคำว่าเสียดาย